ไปประเด็นต่อไปเลยแล้วกันนะนะ
อ่ะจ้ะอ่าเรื่องเรื่องเรื่องประกันสังคมสักนิดนึงดีไหมคะ
นะ ประกันสังคมนะครับวันนี้ ฝากแจ้งนะครับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ค่ะ
มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับวันนี้สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม
เป็นวันสุดท้าย เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
อืม
โอ้โหนี่นะแต่ว่าแต่ว่าสำคัญนะเขาบอกว่าเลือกเราเลือกตั้งบอร์ดเนี่ยเพื่อ
เพื่อ
เข้าไปบริหารกองทุน
ค่ะ
วงเงินเนี่ย สองจุดสาม ล้านล้านบาท
อืม
แต่ว่าเขาเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะ ลงทะเบียนไว้ก่อนเพราะว่า
อืม ค่ะ
เป็นการเลือกตั้งครั้งแรก
อืม
บอร์ดประกันสังคมนะครับจากการตรวจสอบยอดลงทะเบียนนะครับตอนนี้มีจำนวนคนลงทะเบียนเลือกตั้งเนี่ย เจ็ดแสนสามหมื่น คน
ค่ะ
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ สิบสอง ล้านคน
อืม
แต่ว่าอยู่ในระบบประกันสังคมจริงเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้าน มีสิทธิ์เลือกตั้ง
โอ้
สิบสอง ล้าน
ค่ะ
นะก็ตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับลงทะเบียน
อืม
เลือกตั้งได้ทางเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดอท เอส เอส โอ นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอ่ะนี่ก็อีกประเด็นหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ฝากไว้แล้วกันนะครับยังมีเวลาลงทะเบียนนะครับ
ค่ะ ได้ ได้สำคัญเราไปเลือกบอร์ดบริหารเพื่อเข้าไปบริหารเงินทุนให้กับเราไปออกนโยบายเพื่อในอนาคตเราจะได้มีบำนาญมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะมันจะต้องบอร์ดมันจะมีกี่คนนะคะพี่เก่ง
อ่า อ่าครับแล้วก็ บอร์ดมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับตัวแทนลูกจ้าง
ค่ะ
เจ็ด
อืม
นายจ้าง เจ็ด แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลอีก เจ็ด ฝ่ายรัฐบาลนี่แต่งตั้งมาเองนะครับ
ค่ะ อืม